วันนี้นะครับก็อยากจะมาขอพูดนะครับหรือวิพากษ์วิจารณ์นะครับการที่รัฐบาลนะครับออกมาแถลงว่าระงับการจ่ายเงินดิจิตอล 10,000 บาทเฟส 3นะครับอาจจะด้วยเหตุผลเรื่องของงบประมาณเรื่องอะไรก็แล้วแต่อันนั้นผมก็ ว่าไปนะครับแต่สำหรับผมแล้วผมว่า สิ่งหนึ่งนะครับที่บ้านเมืองเราปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของการเมืองที่มันวุ่นวายอะไรต่างๆเนี่ยเหตุที่มันเกิดนะครับมันก็คือเกิดจากที่ประชาชนนะครับขาดความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลแล้วก็ต่างประเทศก็ขาดความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลไทยนะครับสาเหตุนะครับเพราะว่ารัฐบาลนะครับนะก็ ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับอย่างที่ตั้งใจจะทำถูกไหมครับมันก็เหมือนรัฐ ไม่สามารถที่จะบังคับใช้หรือทำตามนโยบายได้เลยนะครับนั่นคือทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นการที่รัฐบาลมาบอกว่าหยุดนะครับระงับการแจกดิจิตัลก็เป็นการซ้ำเติมนะครับนะความ เชื่อมั่นของรัฐบาลนะครับไม่มีใครจะเชื่อถือรัฐบาลอีกนะครับเพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลจะระงับเนี่ยแล้วบอกว่าจะเอาไปทำไปเพื่อจะสร้างเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นจึงไม่มีคนที่เขาจะเชื่อถือรัฐบาลสิ่งที่รัฐบาลควรทำมากที่สุดคือการ สร้างความน่าเชื่อถือของรัฐบาลให้กลับมาหรือเรียกร้องหรือเรียกนะครับความเชื่อถือของรัฐบาลให้กลับมามันมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือรัฐบาลนะครับต้องประกาศว่าจะยุบสภานะครับเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลทำอะไรไม่ได้เลยประกาศว่ายุบสภานะครับท่านกำหนดไว้เลยจะประกาศว่ายุบสภาจะอีก3เดือน4เดือนหรือ6เดือนข้างหน้านะครับนะเพราะท่านประกาศ ยุบสภาเมื่อไหร่นั่นเท่ากับว่าท่านยังจะดึงความเชื่อมั่นของรัฐบาลกลับมาให้ได้แล้วเมื่อยุบสภาแล้วก็ปล่อยให้เกิดการเลือกตั้งนะครับเราจะเสียเงินอยู่ประมาณสัก 6,000 กว่าล้านนะครับมันก็ไม่มากเกินไปสำหรับที่จะเรียกความเชื่อมั่นแต่ถ้ารัฐบาลยังจะดันทุลังนะครับนะบริหารไปแบบนี้นะครับนะโดยที่ครม.นะครับปรับไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับนะและท่านก็จะดันไปอย่างนี้ไม่เกิด แล้วท่านก็ไม่สามารถที่จะทำนโยบายของท่านให้ประสบความสำเร็จให้ความเชื่อมั่นของประชาชนได้คืนมานั้นผมถึงบอกว่าให้ท่านทำไปยังไงประเทศก็จะเสียหายต่อไปทางเดียวที่จะทำให้ประเทศ หยุดนะครับและความเสียหายได้นั่นคือการที่รัฐบาลประกาศว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่นะครับนะพอประกาศปุ๊บเนี่ยความเชื่อมั่นมันก็จะกลับขึ้นมาได้นะแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของ การเมืองนะครับนะเช่น การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนักการเมืองก็เตรียมหาเสียงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะปรับครม.หรือจะคุณจะรักษาการอย่างไรนะครับนะผมก็ยังบอกว่าถึงตอนนั้นประชาชนจะมีความหวังพอประชาชนมีความหวังประชาชนก็จะเชื่อมั่นรัฐบาลถูกไหมครับกลับมา มองว่าประเทศเนี่ยยังมีความหวังถูกไหมครับก็จะให้ความ เขาเรียกนะมี มีความน่าเชื่อถือรัฐบาลเพิ่มมากขึ้นนะครับ ต่างประเทศเขาก็จะมองว่าประเทศไทยเนี่ยการจะกลับเข้าสู่โหมดการเมืองปกติ เพื่อจะให้เป็นเศรษฐกิจปกติแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะรอเมื่อไหร่ที่เรามีการเลือกตั้งแล้วปล่อยให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยธรรมชาติของการเมืองเลยพรรคการเมืองไหนนะครับได้เสียงข้างมากนะครับเนาะให้เขารวบรวมเสียงแล้วก็เป็นรัฐบาล แค่นั้นแหละครับเมื่อได้รัฐบาลใหม่นะครับนะที่ตรงไปตรงมานั้น ประเทศไทยก็จะมีความเชื่อมั่นทั้งกับคนไทยและก็ต่างประเทศ และเราก็จะสามารถแก้ปัญหาการเมืองได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ ประเทศไทยก็จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับ ก็ฝากรัฐบาลนะครับ วิธีแก้เศรษฐกิจ วิธีแก้ปัญหาของประเทศตอนนี้ดีที่สุดก็คือยุบสภาครับ